สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อุ้มเมอร์ SHOP นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคอนเทนต์ ID ถูก vs ID แพง EP ที่ 1 กันนะครับผมและ ID ที่ผมจะนำมารีวิวทั้งหมดในวันนี้มาจากร้าน อุ้มเมอร์ SHOP นั่นเองนะครับผมเริ่มจากเจ้าตัวแรกนะครับ ID Free Fire NO 870นะครับราคาอยู่ที่ 899 บาทนะครับมาดูซิว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมบางคนสงสัยว่าทำไมไม่เอาราคาหลักร้อยต้นมานะครับพอดียังคัดไม่เสร็จนะก็เลยเอาแบบหลักร้อยปลายๆมาก่อนนะครับถ้ามีราคาหลักร้อยต้นๆ100 200อะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้กับเพื่อนๆดูกันนะครับผมเริ่มจากเจ้าตัวทรงผมของผู้ชายกันก่อนเลยนะก็จะมีหัวขาวนะครับยูนิคอร์นสีม่วงยูนิคอร์นสีขาวนะครับผมแมลงสาบสีทองแล้วก็หัวจิ้งจอกนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าชื่อทรงผมเนี่ยผมเรียกถูกหรือเปล่านะอันนี้ก็จะเป็นหัวฟ้านะครับก็ต้องขออภัยนะทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นมงกุฎของพระราชานะฮะแล้วก็หมวกแดงครับผมหมวกยวนประมาณนี้สำหรับทรงผมของตัวผู้ชายนะครับผมหน้ากากก็มีหน้ากากขาวนะครับผ้าปิดปากสีเงินแล้วก็หัวกระต่ายแล้วก็เคราซานตาคลอสนะครับประมาณนี้สำหรับหน้ากากอันนี้ก็จะเป็นท่าทางหน้าตานะครับที่แสดงหน้าตาออกมาประมาณนี้ฮะส่วนชุดนะครับก็จะมีกล้ามดำนะครับผมชุดเหลืองนะครับแล้วก็ชุดขาวอันนี้ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นชุดไฮไลท์นะครับชุดออร์แกนิกครับชุดเอซูสแล้วก็เสื้อกล้ามของซีซั่นแรกๆเลยนะครับที่ใครสมัครใหม่เป็นตัวอดัมเนี่ยครับก็มีให้นะแล้วก็มีกล้ามกระต่ายครับผมชุดสีชมพูกล้ามแก๊งเลสเตอร์ครับผมอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆยากุซ่านะครับผมชุดนักโทษก็ถือว่ามีเยอะระดับหนึ่งชุดอินฟินิกนะฮะ นี่ประมาณนี้ฮะส่วนกางเกงนะครับก็จะมีกางเกงนักเก็ตครับผมกางเกงไฟกางเกงของจิ้งจอกนะครับกางเกงนักบอลแล้วก็กางเกงนักแข่งนะฮะเลื่อนลงไปอีกมีอะไรกันบ้างก็มีกางเกงนักเก็ตสีชมพูแล้วก็กางเกงของซีซั่น1สำหรับอดัมนะครับใครสมัครใหม่ก็มีให้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับมีรองเท้าคาร์บอนสปีดนะครับผมรองเท้าแร่ๆหลักๆก็มีประมาณนี้นะฮะมาต่อกันที่ตัวละครผู้หญิงเลยนะครับก็จะมีทรงผมอะไรเนี่ยทรงผมสวยนะฮะแล้วก็หัวฟ้านะครับเรียกชื่อทรงผมไม่ถูกเลยนะครับใครรู้ก็เม้นบอกกันได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้ากากนะครับผู้หญิงไม่เยอะนะครับสำหรับไอดีนี้ถ้าทางหน้าตาครับอันนี้ก็จะเป็นชุดทั้งหมดครับผมนี่ก็พอมีนิดหนึ่งนะครับไม่เยอะมากอันนี้ก็จะเป็นกางเกงครับผมเลือกใส่กันได้รองเท้าครับประมาณนี้คอลเลกชันครับกระเป๋าก็จะมี Pink Dragon หรือว่ามังกรสีชมพูนั่นเองนะครับผมแล้วก็กระต่ายสีชมพูครับกล่องศพก็มีทั้งหมด27 skin ร่มชูชีพ38 skin ก็มี skin ประมาณนี้ฮะอันนี้ก็จะเป็นสเก็ตบอร์ดนะครับผมหรือว่า skyboard นั่นเอง29 skin ครับท่าทางครับ20 skin ครับหมดแล้วฮะ skin ของรถสปอร์ตเนี่ยบอกเลยว่า skin หลักๆเยอะนะครับเอาไว้ใช้แบบเล่นได้ทุกคนเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็จะแบบเน้นความเร็วเนี่ยฮะอันนี้ก็จะเป็น skin มอไซค์ครับผม6 skin รถจี๊ป3 skin รถกระบะ3 skin บิ๊กฟุต5 skin รถ3ล้อ2 skin ครับผมอันนี้ก็จะเป็นบัตรคูปองต่างๆบัตรเปลี่ยนชื่ออะไรแบบนี้ไม่มีนะครับผมแต่บัตรเปลี่ยนชื่อในเกม Free Fire อ่ะสามารถรับฟรีได้ครับผมถ้าทำกิจกรรมเนาะมาดูตัวละครในตัวนี้กันบ้างครับมาดูซิว่าจะครบหรือเปล่าขาดแค่เจ้าตัวโคด้านะครับสามารถซื้อได้นะครับก็ถือว่าขาดตัวเดียวส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับตัวละครหลักไม่มีนะไม่มีบูนะครับผมแต่มีเจ้าตัวนกและคูนะครับเอาไว้ใช้ในการลด cooldown skill แล้วก็ปาระเบิดไกล หลักๆก็พอมีนิดนึงนะครับ ไม่เยอะมาก มาต่อที่ skin ปืนของเราเลยครับผม M4A1 3 skin ครับ AK 1 skin ครับผม M14 3 skin ครับ SCAR 2 skin FAMAS 2 skin ครับ XM8 2 skin N94 1 skin ครับผมพาร์มา1 skin ปืนอาร์ค2 skin พาราฟาว6 skin ครับผม Kingfish 3 skin G361 skin SKS 1 skin ครับผม SVD 1 skin Woodpecker 1 skin AC80 1 skin ครับผม M60 1 skin ปืนคอร์ด1 skin ครับ UMP เป็นเลเวล7 F4 นะครับ มีทั้งหมด 5 skin นะครับสำหรับตระกูลปืน UMP นะ MP5 3 skin ครับผม VSS 3 skin P90 4 skin Thompson 2 skin Vector 1 skin แล้วก็ Max 12 skin ครับ ปืนลูกซองยาว 1 skin ครับผม SPAS 3 skin ซองควงนะครับ เป็นซองควงแรปเปอร์ skin หลักเลยนะ 1 skin ครับผม แล้วก็ Mac 7 1 skin ครับผม ปืนคา98 1 skin ครับผม Barrett 2 skin ปืนซองพก 1 skin ครับผม M500 1 skin Mini Uzi 2 skin ครับ กระทะมีทั้งหมด 5 skin ครับ มีกระทะแตงโมด้วยนะ แล้วก็มีดผ้ามีทั้งหมด 6 skin นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นไม้เม็ดบอลนะครับผม 7 skin ครับผม คาตานะ4 skin ครับ เคียว 1 skin ครับ มีดบิน 3 skin ครับ ส่วนเจ้าตัวหมัดก็มี 1 skin นะ เป็นหมัดของ Assassin's Creed นะครับ บอกเลยว่าเป็นหมัดที่ rare นะ แล้วก็ระเบิดนะครับ มีทั้งหมด 20 skin นะครับ เลื่อนให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ส่วน ice wall 12 skin ครับ เฮ้ย พูดผิดอีกแล้ว 14 skin นะครับเพื่อนๆฮะ นี่ ก็มี ice wall rare ๆอยู่นะครับ สีทองนะ นี่นะครับ ของเจ้าตัวสักดำนะ ก็ถือว่าเอาไว้ใช้ได้นะครับสำหรับหน้าไม้อื่นๆ ไม่มีเลยครับผม แล้วก็ประวัติการเล่นตัวนี้ไม่เดินนะครับ บอกเลยว่าสต็อกนานเกิน 14-30 วันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู ID ราคาหลักกลางกันเลยครับผม มาต่อกันที่ ID หลักพันต้นๆนะครับ ตัวนี้นะครับชื่อสินค้า ID Free Fire NO 875นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,699 บาทนะครับ มาดูซิว่าจะได้อะไรกันบ้างนะสำหรับราคานี้นะครับ เริ่มจากชุดของผู้ชายก่อนเลยนะ ชุดเซต3ตัวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นทรงผมนะครับ ก็จะมีหมวกดำหมวกแดงนะครับ หมวกฟาง หมวกยวนนะครับผม หัวหลักอ่ะ มีทรงผมแสกกลางนะ เอาไว้แสกกลางนะครับผม ปัดเปยังโดนเทแสกกลางจะเหลืออะไรใช่ป่ะทุกคนสำหรับหัวก็มีประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยจะเน้น skin ปืนนะ หน้ากากนะครับก็จะมีหน้ากากขาว หัวกระต่ายนะครับผม หมดยังหมดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นท่าทางของหน้าตานะครับ มีเจ้าตัวตาสายสีม่วงนะครับ แล้วก็ตาสายฟ้านะครับผม นี่ มีเยอะนะ42 skin เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดนะครับ ชุดออร์แกนิก ชุดเหลือง ชุดนักแข่ง ชุดไฮไลท์นะครับผม ชุดบอลนั่นแหละ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นชุดอะไรวะเนี่ย เอาไว้แต่งงานเหรอ ชุดก็ถือว่าเยอะเลยนะทุกคนนะ เลื่อนให้กับเพื่อนๆดูก่อน ชุดหลักๆ ผมว่าอยู่ในระดับ A แล้วกัน อาจจะไม่ใช่ระดับ SS นะทุกคนนะ แต่ชุดพอมีให้เล่นนะครับผม กางเกงนะครับผม ก็จะมีกางเกงชานะครับ กางเกงไฟ กางเกงผู้เล่นใหม่นะฮะ มีอะไรกันอีก หมดหรือยัง หมดหรือยัง อ่ะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับ มีรองเท้าตีนเปล่านะครับผม รองเท้าสีแดง มีรองเท้า Carbon Speed ไหม ไม่มีครับผม ประมาณนี้ มาต่อที่ตัวละครผู้หญิงกันเลยนะครับ ชุดเซต3ตัวสามารถใส่ได้หมดนะ หัวก็มีประมาณนี้ ผมว่าตัวผู้หญิงอ่ะไม่ค่อยมีนะ ตัวนี้ตามบีมาเลยคือเน้น skin ปืนครับผม ชุดอาจจะไม่มีพูดกันตรงๆเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น ชุด ต่างๆ ประมาณนี้ครับผม ชุดผู้หญิง อันนี้ก็จะเป็นกางเกงของผู้หญิงครับ โอเค ประมาณนี้ฮะอันนี้ก็จะเป็นรองเท้าครับผม มีประมาณนี้ฮะ <laughs> ประมาณนี้กี่คำเลยวะเนี่ย มาต่อที่คอลเลกชันกันบ้างนะครับ กระเป๋านะครับ ก็จะมีเจ้าตัวกระเป๋าของไดโนเสาร์น้อย แล้วก็กระเป๋ากระต่ายสีชมพูเนี่ยโอเค กระเป๋า Black Dragon ก็มีนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องศพครับผม 57 skin นะครับผม ร่มชูชีพ 34 skin นะครับผม Sky Wing 4 skin นะครับ เลือกใส่ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Skyboard นะครับ มีทั้งหมด 49 skin นะครับผมเนี่ยมาดูที่ท่าทางกันเลยนะครับ ก็จะมีท่าทางร่มนะครับ แล้วก็ท่าทางไฮไลท์เลยก็คือปืน 7 นะครับของ M4A1 นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้ นี่นะฮะ แล้วก็ท่าเปิดตัวครับผมมีให้เลือกทั้งหมด 3 ท่านะครับผม ต่อครับผม อันนี้ก็จะเป็น skin รถสปอร์ต 6 skin ครับผม มอไซค์16 skin นะ รถสะเทินน้ำสะเทินบก 2 skin นะครับผม แล้วก็รถจิ๊ป4 skin แล้วก็รถกระบะ 5 skin ครับผม อันนี้ก็จะเป็นรถบิ๊กฟุตนะครับ8 skin นะ อันนี้รถ 3 ล้อ 3 skin ครับผม อื่นๆกันบ้างนะครับ บัตรเปลี่ยนชื่อ 4 skin เนี้ย แล้วก็กล่องต่างๆ 2 skin อันนี้ก็จะเป็นบัตร EXP นะครับ เพิ่มเวลให้กับเรา ตัวละครกันบ้างครับผม ตัวละครระดับนี้ผมว่าน่าจะครบนะ ไม่มีขาดแน่นอนครับผม ครบหมดนะ สัตว์เลี้ยงครับ โอ้โห ตัวใช้ในห้องซ้อมมีเต็มเลยนะ มีนก มีคิงคอง มีบูนะครับผม มีแรคคูนไหม นิกกี้มีหมดมุนนี่แรคคูนก็มี อู้สัตว์เลี้ยงครบปะเนี่ย อุ้ยครบขาดตัวเดียว ขาดแค่โปลิงนะครับ จากกิจกรรมแรกนาล็อก อาวุธครับผม M4A1 ครับผมเลเวล7มีทั้งหมด 6 skin นะสำหรับ skin M4A1 นะครับผม AK 7 skin ครับผม ปืน M14 ครับผม 2 skin SCAR นะครับก็จะเป็น SCAR อัพนะครับตอนนี้อัพ3เลยนะ skin SCAR มีทั้งหมด 7 skin ครับผมกอซ่า3 skin ฟาร์มาร์5 skin ครับผมปืน M8 3 skin N94 4 skin ครับผมพาร์ทมา3 skin ปืนอาร์ค4 skin ครับผมพาราฟาว7 skin ครับคิงฟิต6 skin ครับผม G361 skin ครับผม SKS 3 skin ครับ SVD 4 skin ครับ Woodpecker 5 skin ครับ AC80 4 skin ครับ M249 2 skin ครับ M603 skin UMP 6 skin ครับผม โอ้โหรัด2นะ แล้วก็ MP54 skin ครับผม VS 2 skin MP40 มีทั้งหมด 6 skin นะครับผม P90 4 skin ครับ Thompson 3 skin Max 13 skin แล้วก็เจ้าตัวซองยาวนะครับ มีทั้งหมด 6 skin นะครับผม SPAS 2 skin ซองควง 3 skin ครับ Mag 7 4 skin Charge Buster 4 skin Trogon 1 skin Sniper 4 skin ปืนคา 98 1 skin Barrett 2 skin M24 1 skin ปืน Sniper Hill 1 skin แล้วก็ VSK 94 1 skin ครับผม Desert 3 skin ก๊อก18 1 skin ปืนซองพก 1 skin ปืน M500 5 skin ครับผม ปืนลูกโม่ 2 skin ปืน USP 2 1 skin Mini Uzi 1 skin ครับผม อันนี้ก็จะเป็นกระทะนะครับ มีทั้งหมด 10 skin ครับผม มีดพา10 skin ครับผม ไม้เบสบอล 15 skin ครับ คาตานะมีทั้งหมด 4 skin ครับ เป็นคาตานะ Scorpion ด้วยโคตรสวย อันนี้ก็จะเป็นเคียวครับ มีทั้งหมด 7 skin ครับผม แล้วก็มีดบินนะครับ2 skin ส่วนหมัดมี 1 skin ครับ เป็นหมัด Scorpion นะ แล้วก็ระเบิดนะครับ มีทั้งหมด 37 skin ครับ เลื่อนให้กับเพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะครับ ถือว่าเยอะนะฮะ แล้วก็ไอ้วอ27 skin ครับผม โอ้โห มาเยอะๆแบบจุกๆไม่พักไม่ผ่อนเลยฮะนี่ M792 skin แล้วก็ปืนยิงแก๊สอ่ะทุกคนใช่ป่าวะ1 skin นะฮะน่าจะถูกแหละส่วนประวัติการเล่นตัวนี้นี่ครับไม่เดินเหมือนกันครับโอ้โหร้านอูเมอร์ช็อปทำดีเกินประวัติไม่เดินสักตัวเลยคือซื้อไปสะอาดแน่นอนไม่มีการโดนดึงคืนล็อกซ้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวสุดท้ายกันเลยนะครับสำหรับ5ใบเทานะครับผม และมาต่อกันที่ ID สุดท้ายนะครับ ID Free Fire NO 641นะครับราคาอยู่ที่ 4,999 บาทนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากชุดของผู้ชายก่อนนะครับชุดเซตมีทั้งหมด9นะครับผมสามารถใส่ได้ทั้งหมด5นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหมวกนะครับก็จะมีหมวก F นะครับทรงผมปัดเป๋นี่แล้วก็ทรงผมหัวขาวนะครับหัวหลักๆก็มีเยอะอยู่นะนี่นะครับผมแล้วก็หัวแมลงสาบเนาะหัวก้ามทองนะครับแล้วก็หัวจิ้งจอกหมวกแดงแล้วก็หัวนักแข่งหมวกทหารนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้ากากนะครับก็จะมีหน้ากากดำนะครับแล้วก็หน้ากากดำแบบสีฟ้านะครับผมผ้าปิดปากมีอีกหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นหัวนักแข่งเอาไปใส่ได้นะสำหรับใครที่อยากจะเป็นบังนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหน้ากากซานต้าครับผมอันนี้หน้ากากขาวเนาะอันนี้ก็จะเป็นท่าทางของหน้าตานะครับผมก็จะมี48 skin นะครับผมตาไฟไม่มีเนาะอันนี้ก็จะเป็นพวกชุดทั้งหมดเนี่ยก็จะมีกล้ามทองนะครับผมชุดนักแข่งเนี่ยสไตล์หมายเลข30เห็นไหมแล้วก็ชุดนักแข่งนะครับผมชุดสีดำชุดออร์แกนิกเลื่อนลงไปอีกมีอะไรกันบ้างชุดเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้กับเพื่อนๆดูเลยนะครับไม่รู้ว่าชุดไหนมันแรบ้างนะมีชุดของหมวก F ด้วยนะครับแล้วก็ชุดสีแดงแบบนี้ก็มีนะครับอันนี้น่าจะเป็นเบอร์24นะฮะนี่สามารถเลือกใส่กันได้เลยนะแล้วก็กางเกงครับผมมีกางเกงของนักเก็ตนะครับผมเลื่อนไปอีกเลื่อนไปอีกมีกางเกงของหัวจิ้งจอกครับผมหมดแล้วสำหรับกางเกงอันนี้ก็จะเป็นรองเท้านะครับมีรองเท้าคาร์บอนสปีดนะฮะแล้วก็รองเท้าตีนเปล่าครับผมเลื่อนไปอีกหมดแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชุดเซตที่ยังไม่ได้เปิดนะครับก็มีทั้งหมด 21 ชุดเซตเลยนะครับผมสามารถมาเลือกเปิดกันได้นะแล้วมาดูที่ตัวผู้หญิงกันเลยนะครับชุดเซตนะครับมีทั้งหมด9 skin นะครับใส่ได้ทั้งหมด5 skin เหมือนผู้ชายเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหัวจันทานะครับอุ้ยมีหัวหลักนะหัวจิ้งจอกสีแดงก็มีนะครับเลือกใส่ได้ตัวนี้มาทั้งหญิงมาทั้งชายเลยว่ามันจะเวอร์เกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นหัวส้มนะครับก็มีนะหัวจิ้งจอกสีชมพูหมดแล้วอันนี้ก็จะเป็นหน้ากากนะครับมีหน้ากากไฮไลท์ปะไม่มีว่ะทุกคนมีหน้ากากแค่แบบหน้ากากสีน้ำเงินเนี่ยครับสามารถเลือกใส่กันได้ครับอันนี้ก็จะเป็นกล้ามนะครับก็จะมีกล้ามดำครับสำหรับพวกชุดนะมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมก็ถือว่ามีนะพวกชุดบอลชุดไฮไลท์นะครับมีนะครับสำหรับผู้หญิงนะอันนี้ก็จะเป็นพวกกางเกงนะครับผมเอาไว้ใส่เนาะอันนี้กางเกงอะไรผมก็ไม่รู้นะแต่รู้สึกว่ามันสวยนะครับกางเกงยากูซ่าก็มีนะสามารถเลือกใส่กันได้นะครับกางเกงเลดไลท์ขายาวมีฮะอันนี้ก็จะเป็นรองเท้าครับมีรองเท้าสีชมพูครับผมมีสีชมพูนั่นเองนะชุดเซ็ตก็เหมือนเดิมครับผมคอลเลกชันกระเป๋านะครับผมก็จะมี Baby Dragon นะครับกระเป๋ามังกรน้อยเนี่ยสีฟ้านะครับผมเลื่อนไปอีกก็มีสีเขียวด้วยสีฟ้าแล้วก็ต้องมีสีเขียวนะครับ กระเป๋าหลักๆมีครบครับผมส่วนกล่องศพมีทั้งหมด 68 skin ครับผมเลื่อนไปเลย แล้วก็ร่มชูชีพมีทั้งหมด 64 skin ครับ อันนี้ก็เลื่อนไปเลยเหมือนกัน แล้วก็สกายวิงมีทั้งหมด 2 skin ครับผมนี่ก็จะเป็นสกายบอร์ดนะครับผม หรือว่าสเก็ตบอร์ดนั่นเองมีทั้งหมด 92 skin ครับผม ปืน MP0 นะครับเลเวล7นะครับ แล้วก็ท่าทางของสกายนะครับเลเวล7นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น AK level 7 โอ้โหท่าทางปืน 7 มา 3 ว่ะ มา 3 ถือว่าสุดอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นท่าทางเปิดตัวนะครับ มีทั้งหมด 2 skin ครับผม skin รถสปอร์ตมี 11 skin ครับผม มอไซค์10 skin รถสเทิร์นนะสเทิร์นบวก4 skin ครับผม รถจี๊ป8 skin กระบะ7 skin ครับ รถบิ๊กฟุต11 skin ครับผม 3 ล้อ 2 skin และก็อื่นกันมากนะครับ บัตรเปลี่ยนชื่อ 2 ใบครับผม อันนี้ก็จะเป็นกล่องเอาไว้เปิด ชุดเซตที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ ตามปกติเลย มาดูที่ตัวละครกันบ้างนะครับ ตัวละครผมคิดว่าน่าจะครบนะ อุ้ยไม่ครบว่ะ ไม่ครบนะ แต่สามารถใช้ตังค์ซื้อได้นะครับ ตังค์ในตัวนี้มีเป็นแสนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงในการลงห้องหลักๆคือมีอยู่แล้วแหละ พวกไอ้แรคคูน พวกไอ้คิงคองอะไรแบบนี้นะ ขาดแค่บูนะ ประมาณนี้ครับสัตว์เลี้ยง มาต่อที่ไฮไลท์ของพวกเรากันได้เลยครับ M4A1 มีทั้งหมด 11 skin ครับผม AK มีทั้งหมด 6 skin ครับ เป็น AK หลักเลเวล 7 ด้วยนะ MP4 มีทั้งหมด 6 skin ครับผม ปืน SCAR มีทั้งหมด 6 skin แล้วก็เป็น SCAR หลักด้วยนะครับ SCAR เมกาโลดอนอัพ 7 เต็มครับผม บอกเลยว่าเอฟเฟกต์จุกๆ แล้วก็ยิงแรงมากๆนะฮะ กอซ่ามีทั้งหมด 2 skin ครับผม ฟาร์มาส7 skin ครับผม XM8 มีทั้งหมด 5 skin ครับผม AN94 มีทั้งหมด 5 skin ครับผม พาร์ทมา 3 skin ปืนอัค6 skin พาราฟาวนะครับ6 skin คิงฟิส4 skin G361 skin เลื่อนมาผมรู้สึกว่ามีแต่ skin หลักๆทั้งนั้นเลยนะ ในตัวนี้นะครับ คือพร้อมเล่นพร้อมลงห้องเลยนะ อันนี้ SK นะครับ มีทั้งหมด 5 skin ครับผม SVD 3 skin Woodpecker 5 skin AC802 skin นะครับผม M249 3 skin ครับผม M605 skin ครับ ปืนคอร์ด2 skin ครับผม UMP มีทั้งหมด 8 skin ครับ skin หลักอีกแล้วอ่ะ skin MP5 ครับผมมีทั้งหมด 10 skin นะ แล้วก็เป็น skin collab กับ Free Fire Street Fighter ด้วยนะครับผม skin สวย VS มีทั้งหมด 4 skin ครับผม MP0 มีทั้งหมด 6 skin ครับ แล้วก็เป็น skin หลักด้วยนะเลเวล7นะครับ บอกเลยว่ายิงแรงแล้วก็บวก damage ด้วยนะ เห็นไหม ถ้าใครอัพเต็ม 7 นะครับ เพิ่มความเสียหายเมื่อโจมตีศัตรูจากด้านหลังนะฮะ บอกเลยว่าใครอยู่ด้านหลังโดนเราลูดหัวหายหมดอ่ะทุกคน P903 skin ครับผม ทอนสัน 5 skin แม็ก10 1 skin ลูกซองยาวนะครับ มีทั้งหมด 9 skin นะครับ มีซอง EVO สีส้มนะครับ ซองเลเวล4นะครับผม ก็คือซองเลเวล7อัพถึง 4 นั่นเองนะฮะ สเปซ8 skin ครับผม ซองควงมีทั้งหมด 5 skin มีซองแรปเปอร์ แล้วก็ซองอัพเลเวล4ด้วยนะครับผม แม็ก7 3 skin ชาร์จบัตเตอร์ 1 skin สไนสุดแรกครับ ไม่กลับมาแล้วนะ อันนี้โคตรดีนะครับ ใครมีต้องจัด ปืนคานะครับ2 skin นะครับผม Barrett 2 skin M241 skin ครับผม Desert 2 skin G18 3 skin ปืนลูกซองพก 4 skin ครับผม M500 5 skin ปืนลูกโม่นะครับผม1 skin แล้วก็ Mini Uzi นะครับ4 skin ปืนฮิว1 skin อันนี้ก็จะเป็นกระทะนะครับมีทั้งหมด 10 skin นะครับมีดพา16 skin นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไม้เบสบอลครับมีทั้งหมด 13 skin ครับผมคาตานะ12 skin ฮะเคียวครับ5 skin ครับผมมีดบิน2 skin แล้วก็ มีทั้งหมด 3 skin ครับผมนี่อ่ะส่วนใหญ่จะเป็นเน้นเป็นหมัดโทนสีแดงนะทุกคนนะใครชอบคือชอบเลยนะมีหมัดไฟด้วยนะครับหมัด rare นะแล้วก็ระเบิดมือนะครับมีทั้งหมด 40 skin นะครับเท่าที่ดูมาตัวนี้เนี่ยของ rare เยอะนะครับแล้วก็ skin level 7 3 skin เนาะส่วนของ rare นี่มีเพียบๆครับใครที่ชอบของ rare หรือว่า skin ปืนหลักๆเนี่ยมาจัดได้ตัวนี้ M79 นะครับผม 3 skin แล้วก็ปืนยิงแก๊สครับผม1 skin แล้วก็ประวัติการเล่นครับไม่เดินครับผมตัวนี้โอ้โหใช้ได้ครับพร้อมเล่นได้เลยนะครับเป็น ID สะอาดนะครับปลอดภัยจากการโดนดึงแน่นอน 100% นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมและก็ตัวนี้เนี่ยราคา 499 ใช่ไหมมันได้เจ้าตัว ID RV ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวผมแปะ RV ให้ดูปึ๊บประมาณนี้นะครับสำหรับ ID RV นะสำหรับการรีวิว ID ถูก vs ID แพงก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับแต่เท่าที่สังเกตทุก ID ที่เรารีวิวมาทั้งหมดเลยนะคือเป็น ID ที่ผ่านการพัก ID มานานพอสมควร 14-30 วันนะครับหรือว่า 1 เดือนนั่นเองนะทุกคนนะก็นานมากๆนะครับกว่าจะนำมาปล่อยขายให้กับเพื่อนๆนะครับบอกเลยว่าปลอดภัยจากการโดนดึงการโดนเกียร์อะไรแบบนี้แน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Umer Channel ด้วยนะครับผมและเจอกันในคลิปหน้าผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย EP หน้าจะเป็น ID ไหนก็รอติดตามนะครับ